เที่ยวคนเดียวแต่งตัวสวยเชียวอย่างนี้ก็ภูมิใจเธอเดินมาเดินเที่ยวคนเดียวใส่เสื้อสายเดี่ยวแบบนี้ก็ภูมิใจเธอเดินมาเดินเที่ยวคนเดียวใส่เสื้อสายเดี่ยวแบบนี้ก็ภูมิใจ Yes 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 แน่นอนคนนี้ yes แน่นอนแล้วเอาที่อ่อนสว่างสวยมันสีอ่อนโอ้แม่มังอ่อนอยากให้เธอมันนอน yes แน่นอนคนนี้ yes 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 แน่นอนคนนี้ yes แน่นอนไม่เคยจะง่วงนอนมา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 ก่อนเข้าเวสยูก่อนดู left left ก่อนปิดไฟห้องนอนคนนี้ yes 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 oh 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 yes
เย็ดเย็ดเย็ด
สวัสดีจ้า
โอ้ยเดี๋ยวหายใจก่อนเลยไหม
ฮะ
เย็ดเสร็จแล้วเจอหน้ากันสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า ช่วงนี้พวกเราฟิวเจอร์แบนด์
อ่ะฮะ
ขอนำท่าที่ใช้ในชีวิตประจำวัน
อ่ะฮะ
มาเป็นท่าออกกำลังกายอ่ะพร้อมแล้วย่ำเท้าจ้า เฮ้ย ย่ำเท้าย่ำเท้า รู้ไหมการออกกำลังกายมันดียังไง
ยังไงวะ
มันจะช่วยเปิดทวารทั้งเจ็ดเบาหวานจะลดผดผื่นจะหายไปกรวยไตจะกลับมาใสสะอาดเลือดปอดจะกลับมาหน้าจะเด้งเด้งเด้งและที่สำคัญ ไอ้นั่นจะเล่นฟิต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 
เอาเงี้ยนี่นี่คืออะไรวะ
สมองสมองเออ ท่าแรกท่าแรกท่าลิงอุ้มแตก ฮะไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
เด็กลูกเด็กเล็กแดงอยู่ด้วยนะ
ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่
โบกแท็กซี่ค่ะ
อ่ะยื่นมือออกมาครับพร้อมแล้วไปโบกด้วยกันเอาไป ท่าต่อไปท่าที่สองท่ารีดผ้า ท่านี้เหมาะกับสุภาพบุรุษทุกคน สุภาพบุรุษทุกคนยื่นมือขวาออกมา แล้วจับที่เตารีด ฮะ
มันรีดยังไงวะ
อ๋อที่รีดมันต่ำไง
อะไร
ไปรีดผ้ากันยื่นมือขวาออกมาแล้วไปบิดพร้อมกันบิดพร้อมกันพร้อมแล้วไป
ไอ้อย่างงี้
เฮ้ย ต่อไปท่าที่สามท่าสุดท้าย ท่ากวางเหลียวหลัง ฮะ
เดี๋ยวเหลียวให้ดูเลยแหม
ทะลึ่งเล่นท่าที่สามท่าสุดท้ายท่าปั่นเสือหมอบ
อ่า
ก้มหลังต่ำๆยกขาสูงๆพร้อมแล้วไปปั่นด้วยกัน ขอขอบคุณพี่น้องท่านที่ร่วมมาจังไรกับพวกเรา
ร่
วมสนุก ร่วมสนุกเหรอร่วมออกกำลังกายกับพวกเราฟิวเจอร์แบนด์ ขอให้สุขภาพพลามัยสมบูรณ์แข็งแรงทุกท่าน
อย่าลืมไปกว้างเหลียวหลังกันด้วย
เฮ้ยไม่ใช่ ด้วยความปรารถนาดีจากพวกเราฟิวเจอร์แบนด์จ้า